โอ้โห เฮ้ยตื่นไอเอิร์ธตื่น จะตื่นไม่ตื่นเนี่ย เออตื่นก็ได้ โอ้ยปวดหัว เอ้ยอ้าวเบลมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาเมื่อกี้นี่แหละ แล้วทำไมสภาพบ้านมันเป็นแบบนี้วะเนี่ย โคตรรกโคตรสกปรกเลย เอานะเมื่อคืนดื่มหนักไปหน่อย โอ้ยสภาพนี้ไม่น่าหน่อยหรอก เออ รู้แล้ว ยังจะกินต่ออีกเหรอ ก็มันเหลือเสียดาย ยังจะมีหน้ามาเสียดายอีกเนาะ แล้วมาทำไมเนี่ย มาตามแกให้ไปทำงาน ไม่เอาวันนี้แห้งเฮ้ยไม่ได้ วันนี้แกต้องทำงานเข้าใจไหม โอ้บ่นเหมือนแม่เลย ไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย เออ แล้วใครทำบ้านรกปะเนี่ย ยังจะมีหน้ามาพูดอีกนะแกเนี่ย เออ ไปก็ไป เออ แล้วใครมันเปิดน้ำทิ้งไว้วะเนี่ย ก็ยิ่งรู้อยู่ว่าค่าน้ำมันแพงขนาดไหนเนี่ย โอ้ย เอออาบก็อาบวะ เออหวังว่ามันจะไม่หนาวนะ เออ เอ้ยไม่อยากไปทำงาน เฮ้ย ถ้าไม่ทำงานแล้วจะเอาอะไรกิน เออจริงว่ะ เออเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นี่ไงใกล้ถึงแล้วนี่ไง โอ้ทำเป็นบ่นนะแกเนี่ย เออ ค่อยๆจอด ค่อยๆจอด เออ รู้แล้วนะ ฮึบ เออ เอาลง เอ้ยสวัสดีฮะพี่เบล ว่าไงเดอ้าวไม่หวัดดีกู เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอิร์ธใจเย็นใจเย็นใจร่มๆนะเอิร์ธเออเมื่อกี้หยอกมาเล่นเฉยๆ เฮ้ยหยอกเล่นบ้านแกสิ ถ้ากระสุนมันโดนฉันทำไงก็ตายดิ เออ เมื่อกี้ข้าวต้มแล้ว เฮ้ยมันเลยเวลากินข้าวต้มแล้วนะเฮ้ย อ้าว ก็คนมันหิวอะช่วยไม่ได้นี่แกตื่นสายเองอะ เออ ไม่อยากทำงานแล้ว เฮ้ยเราเป็นตำรวจเราก็ต้องทำงานเข้าใจไหม ประชาชนต้องการเราต้องการพึ่งเราเข้าใจไหม แล้วไม่ใช่พ่อกูนี่ เมื่อกี้ด่าพ่อใคร พ่อมึงนั่นแหละกูไปแล้ว เฮ้ยมานี่ก่อน กลับมาเคลียร์กันก่อนเลยนะเอิร์ธ เฮ้ย วันนี้แม่งมีงานอะไรวะ โอ้ไม่อยากทำเลย เออพี่เอิร์ธฮะ เออว่าไงเด เออมีเอกสารให้เซ็นฮะ เอกสารอีกแล้วเหรอ ใช่ฮะพี่ เออเอามาเอามา จะเซ็นเอง อยู่ไหน นี่ฮะพี่ โอ้ทำไมมันเยอะอย่างวะไอเด ก็พี่ดองไว้ตั้งแต่พี่เข้าเริ่มตำรวจมาเลยฮะ เอ้ยไหนๆก็มาแล้วทำให้หน่อยดิ เฮ้ย งานใครงานมันต้องทำเอาเองเข้าใจไหม เออรู้แล้วนะไหนๆก็มาแล้วไอเดไปซื้อกาแฟให้หน่อยดิ เอากาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นพี่ เอากาแฟร้อนแล้วกัน เอาอะไรพี่ เอาคาปูชิโน่แล้วกัน คาปูชิโน่เหรอฮะพี่ เออใช่เลี้ยงด้วยไม่ได้เอาตังค์มา เอาอีกแล้วเหรอพี่ เออ เอานะ เออแล้วพี่เบลเอาอะไรไหมอันเอาลาเต้แล้วกัน โอเคฮะเดี๋ยวผมไปซื้อให้ โอ้แม่งงานเยอะชิบหายเลย มันจะคุ้มไหมเนี่ยเงินเดือนเนี่ย โอ้เยอะชิบหาย ต้องนั่งเซ็นอีกปวดมือแน่เลยงานนี้1 ชั่วโมงต่อมา เอ้ยกว่าจะทำเสร็จ เอ้ยเล่นซะเมื่อยเลย พี่เอิร์ธมาแล้วฮะ นี่ฮะกาแฟ ขอบใจมากดี เออ เก็บเอกสารก่อนแล้วค่อยเอาไปส่งวันพรุ่งนี้แล้วกัน เออ กินหน่อยแล้วกันจะได้หายง่วง ค่อยยังชั่วนี่ฮะพี่เบลลาเต้ขอบคุณมากนี่ตังขอบคุณฮะ เอิร์ธช่วงนี้ว่าแปลกๆไหมทำไมวะ ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนมาแจ้งความเลยเอานะถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วล่ะคน ประชาชนจะได้ไม่เดือดร้อนแล้วก็ บ้านเมืองสงบสุขโอเค เฮ้ยไอเดสักเกมไหมเกมอะไรเหรอฮะวาโลจัดมาดิฮะเอ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ยมาเล่นเกมในเวลางานเอาหน้าไหนๆก็ไม่มีคนมาแจ้งความแล้วมาเข้าเกม หยุดนี่คือการปล้นฮะโจร มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้หมด เข้าใจไหมเข้าใจเงินอยู่ไหนอยู่ในตู้เซฟรหัสอะไร1 2 3 4 5 จะไป90โอ้โห เงินเยอะชิบหายไม่ออกมาเลยดิมาจะไปซื้อยา โอเคมา แล้วอยู่เงียบๆห้ามแจ้งตำรวจเข้าใจไหมเข้าใจ ถ้าแจ้งตำรวจก็ตายเข้าใจไหมไปหาฟุตลองชีสแล้วหิว ดูดิแม่งมีอะไรกินบ้างวะ ส่งเสียงดังด้วยล่ะเข้าใจไหม โอเค โอ้ค่ะนี่คือเจ้าที่ตำรวจนะฮะอะไรนะมีโจรปล้นร้านสะดวกซื้อแถมจับตัวประกันไปอีก เอิร์ธฮะว่าตอนนี้มีโจรปล้นร้านสะดวกซื้อและจับตัวประกันอีกอะไรนะ ช่างแม่งไม่ใช่เรื่องของกูเฮ้ย ไปก็ไปไอเดฝากด้วยนะ โอ้รีบไปเร็วเร็วเร็ว โอเค รีบขึ้นรถ โอ้ยแม่งมาปล้นอะไรตอนนี้กำลังตึงเลยเอาหน้าเร็วๆก่อนที่ตัวประกันจะตาย โอ้ย แม่งเอ้ยโจรแม่งชุกชุมเหลือเกินเอาหน้าเร็วๆ แล้วร้านสะดวกซื้อมันไปทางไหนนะทางนั้นอย่าบอก เดี๋ยวซ้ายขวาไม่ใช่เหรอนั่นแหละ เร็วๆหน่อยสิก็รถมันแรงได้แค่นี้จะเอาเรื่องหนา ทางการไม่ได้ให้เงินมาด้วย โอ้ยติดอะไรวะ นั่นไงใกล้ถึงแล้วโอเคนั่นไงเซเว่นอีเลฟเว่นโอเคจอดรถ ฮึบโอเคลงไอเบล ฮึบมันอยู่ข้างในแถมจับตัวประกันไปอีกเอาไงดี ก็ต้อง ช่วยตัวประกันไว้ก่อนโอเคนับ3นะ3หยุดนี่คือการปล้นเฮ้ยไม่ใช่หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทิ้งอาวุธซะยกมือขึ้นอย่าเข้ามาดีกว่าคุณตำรวจ ไม่งั้นตัวประกันตาย โอ้ยโหสภาพนี้ทั้งเสพทั้งขายแน่นอน ก้าวมาก้าวเดียวตัวประกันตายแน่เฮ้ย เอาไงดีว่าเบลมันจับตัวประกันไว้ด้วยนั่นน่ะดิ เอ้ย ทำไมต้องมาปล้นร้านสะดวกซื้อด้วยวะก็มันมีเงินเยอะแทนที่จะปล้นร้านทองจริงว่ะคุณตำรวจ เอ้ย เอาละถอยห่างจากตัวประกันซะเฮ้ยกูมีปืนนะเว้ยกูก็มีปืนเหมือนมึงนั่นแหละเฮ้ยแต่ผมปืนจริงนะเว้ย กูก็ปืนจริงเออจริงว่ะ คุณตำรวจช่วยด้วยเฮ้ยเงียบๆเอางี้แกอยากได้อะไรบอกฉันมา ผมไม่อยากได้อะไรเลยคุณตำรวจผมแค่ต้องการหนีไปก็แค่นั้น เออก็ได้ถ้าแกปล่อยตัวประกันฉันจะปล่อยให้แกหนี โอเคไหมโอเคเฮ้ยจะดีเหรอหลอกมันหลอกมันอ๋อโอเค เฮ้ย เลือกมา จะถูกจับแบบดีๆหรือจะ ขึ้นโหนกระแสเฮ้ยไม่เอาโหนกระแส เออ เอาไงดิจะเจอพี่หน่วงไหมล่ะไม่เอาพี่หน่วงเออผมไม่เอาพี่หน่วงพี่ มันกลัวพี่หน่วงมากกว่าตำรวจอีกนะเนี่ยเออดูจากทรงแล้วแม่งไม่เต็มว่ะเออ เฮ้ยพูดอะไรกัน เอางี้ระเบิดควันไหมระเบิดควันเหรอก็มีอยู่โอเค เอามาดิเอามาดิเออได้รอแป๊บนึงเอานี่ระเบิดควันโอเค เฮ้ยซุบซิบอะไรกัน เฮ้ยสมอกอะไรวะโอ้ยมองไม่เห็นโอ้ยกูมองไม่เห็นโอ้ย เฮ้ยนี่แหละใส่กุญแจมือแม่งเลยอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเอาปืนออกก่อนเฮ้ยเฮ้ยนั่นไม่ใช่ปืนเออเห็นเป็นแท่งๆเหมือนกันนั่นแหละเอามา เฮ้ยเบลรับ จับได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ยกว่าจะจับได้แม่งเอ้ยเล่นซะเหนื่อยเลย เออคุณผู้หญิงไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรค่ะแค่มีรอยขีดข่วนตามร่างกายแค่นั้นเอง โอ้ยไอ้โจรไอ้ชั่วเอ้ย เอาไงดีไอ้เบลต้องจับมันขังก่อนอะ ถ้าสอบปากคำตอนเนี้ยมันคงไม่เต็มแน่นอนเออว่าใครไม่เต็มเฮ้ยเออเห็นฟอยไหมเห็นฟอยไหมเออจริงว่ะมันไม่เต็มจริง เดี๋ยวลืมเอาตังค์มันเฮ้ยเอาตังค์มาดิเฮ้ยเดี๋ยว เอามาโหแม่งเอาไปเยอะใช้ได้เออนี่ครับคุณผู้หญิงเงินแล้วก็ล็อกตู้เซฟไว้ให้ดีๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมปิดรหัสตู้เซฟด้วยนะครับ เออโอเคค่ะ เอานี่ครับ เออผมคืนให้หมดแล้วครับตังค์ขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจที่ช่วยฉันไว้ไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ เอาละไปเข้าคุก ข้อหาใช้อาวุธ ในสถานที่สาธารณะแล้วก็เสพยาขายยา แล้วก็ลักทรัพย์เข้าใจไหมคุณตำรวจเออมันไม่ใช่ความผิดผมมันเป็นความผิดของพระเจ้าโอ้โหแม่งสงสัยแม่งโดนมาหลายคาราเบลแม่งเลยเออแม่งเต็มคาราเบลไหมเนี่ย น่าจะโดนหลายคาราเบลไป เข้าคุก เออคุณตำรวจคุณตำรวจ เอ้ยไม่ต้องเรียก เออผมขอขึ้นศาลก่อนไม่ต้องขึ้นส่งขึ้นศาลหรอกเออคุณตำรวจ เออไอเบลว่า ไอ หาประวัติไอ้นี่ด้วยนะโอเคได้รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอารถมาแป๊บมึงอยู่นิ่งๆล่ะอย่าไปไหน โอเคไปเอารถมาแป๊บ โอเค ฮึบ มา ขึ้น เออผมไม่ขึ้นครับ ผมเมารถเฮ้ย มึงไม่ได้เมารถหรอก มึงเมายาเฉยๆ ไป ขึ้นไอ้ยคุณตำรวจเอาล่ะมันขึ้น เออเอิร์ธชิบหายแล้วอะไร มันเป็นเอเลี่ยนยาใหญ่ เอเย่นเหรอ ใช่ ไอ้นี่แหละ มันอยู่ในประกาศจับผู้ค้ายา จริงดิ เออ อ้าว ถูกตัวแล้วกูได้เลื่อนยศแล้ว ไปเบล พายนี่ขึ้น ก็แล้วฝากขัง รีบขึ้นมาไอ้เบล เออ รู้แล้วนะ โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยทีนี้จะไปซื้อเหล้าไม่ให้หมดเลย ฮะนายพูดว่าอะไรนะ เออ ไปแล้วนะ เออ แม่งเอ้ย วันแรกมา แม่งก็มีโจรที่แม่งไปเต็มบาท เออโอ้ยเห็นฟอยไหม เห็นฟอยไหม โอ้ แม่งเอ้ย